สามทุ่มครึ่งแล้วเธอยังไม่มา แม่นี่นะไม่ไหวจริงๆ บ้านกำลังเครียดขนาดนี้ แต่ยังทำตัวแบบนี้อีก มันคือความไม่รอบคอบ เออ ไปไหนมา ฮะ ทำไมนานนัก แกต้องกลับบ้านมาตอนสองทุ่มนะ
เออหนูออกจากออฟฟิศถูกเวลานะแม่ แต่ฝนน่ะตกอะตอนที่กำลังมานะสิ แต่หนูว่าไม่หยุดนะ แต่เพื่อนหนูนะสิหยุดเอาไว้ พวกเธอบอกว่าพวกเธอไม่ยอมให้หนูกลับคนเดียวอะเพราะฝนตกหนักมาก เธอจะต้องมาที่นี่เพื่อที่จะมาส่งหนูนะแม่
แกต้องโทรหาแม่ ทำไมไม่โทรมาล่ะ เราพยายามโทรหาเพื่อนแกแล้ว รัชมีนะ
เออ
แต่เธอไม่รับสายเลย
เออ
ทำตัวแบบนี้มันใช่หรือไง
เออแม่
ให้เธอโทรมาสิจะด่าให้
แม่ฟังนะ ช่างมันเถอะนะเออ เออหนูขอโทษนะ หนูขอโทษแทนเธอ หนูขอโทษแทนหนูด้วย นะ เออดูสิ อาหารนะเสิร์ฟแล้ว หนูว่าหิวมากเลยนะ ไปล้างหน้าก่อนนะคะ เราจะได้กินอาหารด้วยกันนะ เดี๋ยวมานะ
เห็นไหมอาชู เธอวางกระเป๋าไว้ที่นี่นะเห็นไหม
อืม
เออ
อะ
แม่คะเดี๋ยวหนูเก็บให้ อย่าไปว่าเธอเลย คนเราสายกันได้เป็นเรื่องปกตินะคะ
อาชูนี่จริงๆเลย
ตั๋วหนังเหรอ
เออพี่สาว
วาชู เธอโกหกแม่
ช่างมันเถอะนะพี่
บอกความจริงมา แกไปดูหนังมาใช่ไหม
ใช่
แต่
พี่ได้โปรดเถอะ เวลาแบบนี้เราควรจะเถียงทะเลาะกันอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่เพราะว่าเธอโกหกแม่ยังไงล่ะ
แม่จะให้หนูดูหนังไหมถ้าหนูไม่โกหกอ่ะแม่จะว่าหนูอีกทีนะสิหนังจบสามทุ่มไม่มีทางหรอกนะเวลามันไม่ใช่อ่ะผู้หญิงไม่ปลอดภัยเบื่อมากอะไรแบบนี้ หนูเลยต้องโกหกแม่ไงล่ะ
แต่ว่าชู แม่พูดเพราะว่าหวังดีนะ และแกมันไม่ถูกนะวาชา
ถ้าเราคิดถึงแต่เรื่องแบบนั้นตลอดเวลาชีวิตหายนะพอดีอ่ะทุกคนทำพลาดกันได้ แล้วพี่อ่ะก็ไปที่บังกะโลนั่นวันก่อนด้วยอ่ะ เอ่อ ฉันหมายถึง
ว่าชาแกโกหก แกผิด และแกไปว่าพี่สาวได้ยังไงกัน เธอพลาดไปที่นั่น แต่แกน่ะเจตนาทำผิด มันต่างกันเนอะ แกพูดแบบนั้นกับพี่สาวแกได้ยังไง ตอบมาสิ ไหน พูดมา ฮะ
อะไรกันแม่
ถามเธอสิ ก่อนที่จะไปว่าพี่สาว แกควรหันดูตัวเองบ้าง ว่าเธอไปที่นั่นเพราะเธอห่วงแกหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้โกหกแบบที่แกทำด้วย
อ๋อ โกหกเหรอ นี่อะไรกันเนี่ย
ใช่โกหก เธอไปดูหนังรอบหกโมงถึงสามทุ่มแล้วก็โกหกด้วย
หอ
ดูสิทำฉันห่วงแทบตายเลย
จริงไหมวาชา
ใช่หนูไปดูหนัง หนูก็โกหกด้วย
โอ้
เพราะว่าถ้าหนูขออนุญาตแม่ยังไงแม่ก็ไม่ให้ไปอะ
โอ้
พี่ หนูพยายามทุกอย่างทุกทางเลือกแล้วนะเมื่อมันไม่มีอะไรได้ผลน่ะหนูก็เลยก็ต้องโกหกยังไงล่ะ แม่เราอยู่ในยุคไหนกันแล้วอะ ลืมตาบ้างสิโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะวิถีชีวิตมันเปลี่ยนไป แล้วสมัยเนี้ยนะกลางวันน่ะไม่ได้จบแค่ตอนหนึ่งทุ่ม เมื่อไหร่แม่จะเข้าใจสักทีนะ
วาชา
ทุกวันนี้เด็กๆได้ใช้ชีวิตตามต้องการ พ่อแม่จะต้องปรับวิถีชีวิตตามความเปลี่ยนแปลงและมีแต่บ้านเราเนี่ยแหละ ที่แม่ได้บอกว่าต้องตื่นตอนไหนนอนตอนไหนนั่งตอนไหนบ้างอะ
ฟังนะวาชาเราเห็นด้วยนะ ว่าเราต่างใช้ชีวิตตามต่างของแม่ แต่ว่ากฎของแม่เนี่ยทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขยังไงเล่าททำไมไม่เข้าใจบ้างนะ
วาชา อย่างน้อยก็ยอมรับว่าตัวเองผิด ขอโทษแม่ซะแม่แกไม่ผิดนะ
ใช่หนูผิดเองกับพ่อ เพราะว่าหนูอยากใช้ชีวิตตามยุคสมัย
ลูก
หนูก็เลยผิดใช่ไหมคะ พ่อจะให้หนูพูดไหม บ้านเนี้ยไม่มีใครเปลี่ยนไม่มีใครชอบความเปลี่ยนแปลง มันยากมากที่จะให้ใครในบ้านนี้เข้าใจหนูอะ
ลูก
ทำยังไงเธอถึงจะได้สติ อย่าไปถือสาเธอเลยนะ
แม่คะ ยังไงเธอก็เป็นน้องหนู หนูจะถือสาได้ยังไงกัน
แต่เราต้องให้เธอยอมรับว่าเธอผิดนะ
ใช่ แต่เวลานี้ยังไม่เหมาะนะ ถ้าเราทำแบบนี้กับเธอไปเรื่อยๆ เธอจะเชื่อว่าในบ้านนี้ ไม่มีใครรักเธอ ไม่มีใครเข้าใจเธอ พี่ชาย เออฉัน ฉันคิดว่าตอนนี้ เรามองข้ามเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่านะคะ แม่จะทำถั่วให้กินนะ แล้วก็ผักกาดกับมันฝรั่ง
แม่ นี่
ไง
นี่ไง
อืม
สัปดาห์หน้าผมจะให้ค่าเช่าบ้านอีกนะ
อืม
โอ้แม่ เออ เอานี่
เงินเหรอ
ก็ใช่ไง เก็บไว้ให้ไว้ใช้อะ
ซาชิน เก็บไว้ใช้สิ แกจะเริ่มเรียนแล้วเก็บเงินไว้ก่อน
ไม่ไม่ ผมอยู่ได้อะอยู่ได้สบายเลย
แล้วแกจะทำยังไงเล่า แกต้องซื้อหนังสือใช้ค่าเดินทาง พี่เป็นฝ่ายดูแลบ้านไม่ใช่หรือไงจะเครียดไปทำไมเล่าเก็บเงินไปซื้อหนังสือเถอะนะเพราะแกต้องใช้
เออเออไม่พี่ เงินแค่สองร้อยผมจะซื้อหนังสือได้ยังไงกันเล่าฮะ
อืม เดี๋ยวนะ
อืม
อืมเอานี่ไป
เออไม่นะผมไม่ได้จะขอเงินพี่อะ
เก็บไว้เถอะนะ พี่แกอุตส่าห์ให้ พอแกหาเงินได้ก็ค่อยเลี้ยงพี่แกนะหืม
ขอบคุณครับ อืม
อืม
เออซาชินเออ แล้วแกไปเอาเงินมาจากไหนล่ะ
อืม
อืม
โอ้เอ่อที่จริงแล้วเนี่ยตอนกลับจากคลาสคอมเนี่ยพวกนั้นเนี่ยจ่ายเงินยี่สิบเหรียญหน้าโรงเรียนนะนะเพื่อที่จะให้เรากรอกแบบเรียนของนักเรียนผมกรอกอย่างเร็วเลยเลยได้มาสองร้อยเก่งไหมล่ะเออความสามารถล้วนๆเลย
เก่งจริงๆเลย
อืม เออแม่
อืม
แล้วจะทำแบบนี้คนเดียวอีกนานแค่ไหนเลยเนี่ยให้พี่แต่งงานได้แล้วใช่ไหมพี่
อืม
อืม
นี่แกก็รู้สภาพครอบครัวของเรานี้ถามหน่อยสิครอบครัวแบบไหนจะให้ลูกสาวเขาแต่งงานเข้าบ้านเรา
โอ้โอ้
แม่ แม่ยังคิดเรื่องวาชาอีกเหรอคะ
แม่ไม่เข้าใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา ทุกวันนี้จะมีปัญหา และมีความเจ็บปวด ตอนแรกเกิดเรื่องไม่ดีกับแก แล้วยังจะพ่อแกอีก อยู่ดีๆก็ออกจากบ้านไปตอนกลางคืน เขาไม่คิดถึงแม่หรือพวกแกเลย พ่อหนุ่มที่ไปช่วยชีวิตเขาไว้ นั่นดีจริงๆเลยนะ ไม่งั้น
เขาไม่ได้แค่ช่วยชีวิตพ่อนะคะ เขามาช่วยชีวิตหนูด้วย
หมายความว่ายังไง
ใช่ค่ะแม่
อาชู แม่อยากเจอพ่อหนุ่มคนนั้น แม่เออแม่อยาก แม่อยากจะขอบคุณเขา เขาทำทุกอย่าง ทุกอย่างเพื่อเราเลยนะ
แม่คะ พ่อมีเบอร์เขา
อืม
อืม
อาจิต
อืม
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 อืม สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณนะแม่ แม่เนี่ยอะไรกันเนี่ยถาดบูชาแม่เนี่ยนะจะไปไหว้พระหรือไง
อืมวันเกิดของแกนี้
อืม
แม่อยากจะไปวัดไปขอพรให้ชีวิตยืนยาว แล้วก็จะให้แกแต่งงานปีนี้ยังไงล่ะ
อืม อืม
อาจิต ฟังนะลูก ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้อาชนาชดใช้ไปแล้ว แกจะให้เรื่องพวกนี้มาทำให้แกหัวเสียทำไมกันนะฮะฟังนะแม่จะหาสาวที่รวยกว่าสวยกว่ามานิชาให้ เออและแล้วอีกอย่างนะมีปาร์ตี้วันเกิดด้วยนะในค่ำนี้แม่เชิญแทบจะทุกคนแล้วเหลือแค่บ้านมันจู
แม่ ไม่ต้องเชิญครอบครัวพวกนั้นมา ผมทนมองหน้าพวกนั้นไม่ได้
ไม่โทรหาพวกนั้นอยู่แล้วแม่จะเชิญมันจัวนะ
ไม่ต้อง เธอพูดเข้าข้างทางบ้านนั้นเหมือนกัน ไม่งั้นเธอคงไม่ตบหน้าผมหรอกนะ
อาจิต แกพูดอย่างนั้นได้ยังไง เธอเป็นพี่แกนะ เพราะว่าเธอด่าแกด้วยความโกรธ แกจะตัดขาดเธอเลยหรือยังไงแกทั้งคู่ทะเลาะกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแต่ก็ดีกันได้ทุกครั้งนั่นละคือสายสัมพันธ์ของพี่น้อง แล้วจะหัวเสียไปทำไมกันนะ เออแม่จะชวนมันจุมาวันเกิดแกเธอจะมาแน่ แกอย่าปฏิเสธเลยนะ อืม
ไวชู ไวชูนี่อาหารเที่ยงนะ
อืม เออ ค่ะแม่ เออเออเดี๋ยวนะ เออวินดดูลูกให้ก่อนนะ
ได้เลย
เออว่าไงแม่
บอกว่าอะไรล่ะ แม่รอรับสายแกตั้งแต่เช้าแล้ว แม่รอไม่ไหวเลย
รอทำไมล่ะคะแม่วันนี้มีอะไรเหรอ
เอ้ยยังไงล่ะ แกโกรธจะลืมวันเกิดน้องชายตัวเองเลยหรือยังไงกันนะฮะ
เออ เออแม่เออขอโทษนะ เออที่จริงแล้วอ่ะที่นี่มีเรื่องนิดหน่อยนะแม่
ก็เรื่องปกตินี่ ตราบใดที่อาชนายังอยู่บ้านนั้น ยังไงก็ไม่เลิกเกิดเรื่องหรอก
พี่สะใภ้คะ
เออ
เออนี่อาหารเที่ยงพี่นะคะ
เออวางไว้ตรงนั้นนั่นแหละ
พี่คะอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวอาหารเที่ยงให้ค่ะ
เร็วหน่อยสิสายแล้ว
เออแม่
แม่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น แม่จัดงานวันเกิดเย็นนี้และแกก็จะต้องมา
เออแต่แม่
ไม่มีแต่มันจูไม่ฟังแม่แกแล้วเนี่ย นี่แม่แกนะ ฟังนะมันจู มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ดีกับน้อง แม่จะรอนะ
โอเคค่ะ บาย เออฉันต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ย ฉันต้องไป แล้วฉันจะอ้างอะไรดีล่ะ แม่เชิญไปแต่ฉันเออแต่ไม่มีใครจะชอบแน่แล้วก็ มันดีกว่าถ้าวินโนตกับอาจิตไม่เจอกัน ไม่งั้นนะวินโนตสงสัยแน่เลย ว่าอาจิตทำอะไรกับอาชนาบ้างล่ะ ไม่ ไม่ดีกว่า
อืมโอเคเอาอาหารเซ่นไหว้ไปอาปาก วิโนต
อืม
อืม มันจูชาเอาไป อะไรกันมันจูชา
เออ
คิดอะไรอยู่เหรอ
เออเปล่าค่ะเออไม่มีอะไร คือว่าแม่หนูโทรมานะคะ เธอดูอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
งั้นก็ไปไปหาแม่สิ ไม่เป็นอะไรหรอกนะไม่มีใครที่งานบ้านที่นั่นด้วย
เออไม่แม่เออ ปุณนีนะ
วิโนตพาปุณีไปส่งเองไม่ต้องห่วงนะ ไปที่นั่นแล้วโทรหาเราเข้าใจนะ
เออ
กินนี่ซะ
เออค่ะ เออวินโนต
อืม
พาฉันไปส่งที่สถานีหน่อยนะ
ได้เลย
โอ โอเค
โอเคเอานี่ไป
บายปุณนี
บายปุณนี
บายปุณี
บายนะ
บายอาชู
แม่คะสวดมนต์เสร็จหรือยัง นั่งกินชาก่อนนะคะหนูอุ่นมันมาสามครั้งแล้ว
โอ้ได้ได้ เฮ้ย กล่องข้าวนะไม่เอาไปเหรอ
เออ แม่เออ ไม่แน่อาจจะเป็นกล่องข้าวของวาชาก็ได้เธอน่าจะลืมไว้นะคะ
เธอน่าจะลืมเธอตั้งใจไม่เอาไปนะสิ เธอโกรธเมื่อไหร่ลงกับอาหารตลอดเลย
แม่บายนะบายนะพี่บาย
บาย ไวชูหนังสือ
บายแม่
อืม
เธอน่าจะไปกินอาหารขยะแน่ๆเลย
แสดงว่าหนังเมื่อวานทำเธอแย่สินะ
ใช่สิอย่าถามเรื่องนี้เลยนะฉันไม่อยากพูดถึงนะ
อืม
บ้านฉันนะ ทะเลาะกันใหญ่เลย
อืม
ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่บ้านอ่ะจะเข้าใจฉันว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆอ่ะทุกคนทำเป็นเรื่องใหญ่
ช่างมันเถอะนะทุกครอบครัวก็เป็นแบบนี้แหละบ้านฉันก็เหมือนกันเหมือนแบบเธอเลยจู้จ้านทุกวัน แต่ฉันก็เหนือกว่าเสมอนะ
หมายความว่ายังไง เธอทำยังไงเหรอ
อืมฉันหนีออกจากบ้านไง
อะไรนะ
ใช่ ฉันเป็นเพื่อนกับผู้ผู้ชาย แค่เพื่อนนะ ครอบครัวฉันตกใจมาก พวกนั้นด่าฉันทุกวัน ว่าอยากคบกับผู้ชายก็ได้ฉันทนไหว แต่พ่อจะตีฉัน ฉันไม่ทน เลยยอมแพ้ หนีออกมา ตั้งแต่ตอนนั้นฉันก็ไม่กลับบ้านอีกเลยนะ
แล้วพวกพ่อแม่เนี่ยไม่โทรตามหาเธอเลยเหรอ
โทรสิ เป็นล้านครั้งเลยนะ ถ้าฉันกลับไป ไม่ละฉันสบายดีแล้วไม่กลับไปหรอกนะ ฉันชอบดูแลตัวเอง ทำทุกอย่างเมื่อไหร่ก็ได้ ถามหน่อยสิ ถ้าเกิดว่าฉันกลับไปล่ะ ฉันจะไปทำอะไร ต้องเจอการห้ามต่างๆอีกเหรอ
อืม ถือไว้สิเอานี่ไป
อืม เอออืม
บ้าไปเลยเหรอเนี่ย เครียดทำไมกันเนี่ย นายต้องดีใจด้วยซ้ำที่ครอบครัวสาวคนนั้นเชิญนายไปอ่ะ
นี่ทารุณ
เข้าใจหน่อยสิเพื่อน อย่าใส่เสื้อตัวนี้ไปนะ ใส่ตัวใหม่ไป ตอนครอบครัวเธอเห็นเนี่ย ต้องเห็นนายว่านายเลือกเสื้อได้ดี
นี่ทารุณพวกนั้นน่ะฉันใช้ไปเฉยๆไม่ได้เอบจะไปมั่นหมายซะหน่อย ฉันจะพยายามไปทำไมเล่า
อืม เอาอีกแล้วเนี่ย บอกเลยเข้าใจหน่อยขอละนะขอเลยนายชอบผู้หญิงคนนั้นเนี่ยแล้วอีกครั้งที่โชคชะตาให้โอกาสนายไปเจอกับเธอเข้าใกล้เธอแล้วทำไมนายถึงลังเลเล่า
แต่ว่าทารุณ
และนายก็ไม่ได้โกหกถึงนายโกหกมันก็ไม่ผิดนายอยากได้สาวคนที่ต้องการใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมเล่าฟังนะ นายจะต้องปรับตัว ให้ดีกว่านี้หน่อยเข้าใจไหม
ฉันเออ ฉันทำไม่ได้ทำไม่ได้หรอก
เฮ้ย นายอยากจะแต่งงานกับเธอไหมเล่า อยากหรือไม่อยาก
อืม
งั้นก็ทำตามที่ฉันบอกเข้าใจไหมแล้วก็ ใช่ฉันจะไปส่งที่บ้านเธอเอง
เออแต่ว่า
ไปกินชากันนะเดี๋ยวมันเย็นหมด อืม ไปสิ เช็ดเหงื่อด้วยนะเพื่อนดูสิ
อืม
<laughs> มานัฟ
อืม
โชคดีนะ
เขาเออน่าจะมาแล้วนะ
อืม โอ้สวัสดีเข้ามาก่อนสิ
สบายดีไหมครับ อืม
นี่คือแม่ของอาชูสุโรชนา
สวัสดีครับ
นี่มานาฟ
<laughs> รู้แล้วล่ะเชิญนะ
เออมานี่มานาฟ เออ เรารอเธออยู่เลยเนี่ย เออนี่วินดนั่งสิ มานาฟนี่ลูกชายคนโตของฉันวินด
สวัสดี สวัสดี
และพวกนี้ลูกสาวฉัน วาชา ไวชลี
หนู ครั้งที่แล้วเธอมา ฉันไม่อยู่บ้าน เราเลยไม่ได้เจอกัน และไม่ว่าเธอจะทำอะไรเพื่อเราเออ
เออป้าครับ
อาชนาบอกฉันว่า คืนก่อนเธอเป็นคนช่วย ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ อาชนากับพวกเรา ก็คงจะแยกกันหมด ขอบคุณจริงๆนะ
ป้า ป้าทำอะไรป้าเป็นผู้ใหญ่นะ ไม่ว่าผมทำอะไรไป ผมทำเพราะหน้าที่ของมนุษย์ ถ้าเป็นคนอื่นพวกเขาก็ต้องช่วยเหมือนผมแหละนะ
ไม่หรอกถ้าเป็นคนอื่น เขาอาจจะไม่ทำแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครคอยช่วยเหลือคนอื่น อาชนา เอาชากับขนมมาเร็ว
ได้ค่ะแม่
แล้วเธอทำงานอะไรเหรอจ๊ะ
เออผมเออ
คุณย่าคุณย่าเขาคือใครอะ
แขกของเราจ้า
แขกคืออะไร
แปลว่าเพื่อนไงล่ะ
เพื่อนใครเหรอเพื่อนย่าเหรอ หรือว่าเพื่อนพ่อ โอเคเพื่อนป้า
อืม อืมมานี่สิหนู เออนี่ไม่ใช่เพื่อนป้านะแต่เป็นเพื่อนหนูนี่แหละพี่มาหาหนูเป็นเพื่อนพี่ได้ไหม
อืม อืม
ป้าทำขนมอร่อยมากเลยนะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมากเลยลงก่อนนะอืม อ๋อ
ไปเล่นก่อนนะปุณนี อืม
เออเออโอเคครับป้าผมขอตัวก่อนละฝนจะตกแล้ว
อืมมาหาเราใหม่นะ
ได้เลยครับ สวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวพาไปส่งนะ
ครับไปกันเถอะ
มาทางนี้
อืม
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
อืม
ข้างนอกฝนตกมากเอาร่มไปเถอะนะ
ที่จริงแล้วเออ
อืมเอาไปเถอะนะ เอามาคืนตอนผ่านมาแถวนี้ก็ได้
เออขอบคุณมากครับ